สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาเก็งข้อสอบกลางภาคให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งในการสอบกลางภาควิชาชีววิทยาหนึ่งเนี่ย เอ่อเราจะสอบตั้งแต่หัวข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องของ เอ่อลักษณะของสิ่งมีชีวิต ไปจนถึง เรื่องของกรดนิวคลีอิกนะคะ ตามแผนที่ได้ออกแบบไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ คราวนี้ ข้อสอบเนี่ยนะคะ กลางภาคเนี่ยจะเป็นปรนัยทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นกากบาทนั่นเอง จำนวนทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะคะ ยี่สิบ คะแนน โดยที่ ยี่สิบ ข้อนะคะ จะมาจากควิซนะคะ ควิซออนไลน์ที่อยู่ใน Google Classroom ที่นักเรียนไปทำ ควิซที่ ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์สี่ นะคะ ก็จะสุ่มมา ยี่สิบ ข้อนะคะ ส่วนอีกประมาณ ยี่สิบ ข้อนะคะ ก็จะมาจากหนังสือเรียน นะคะ ซึ่ง หลักๆครูจะเอามาจากแบบฝึกหัดท้ายบท นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนได้เห็นว่าตรงไหนบ้างที่ครูจะเอามาออกข้อสอบ แล้วก็รวมถึงครูก็จะอธิบายด้วยแหละว่าแต่ละข้อนะคะ มันจะตอบว่าอะไร แน่นอนว่ามัน มันจะไม่เหมือนกับที่เป็นข้อสอบในแบบฝึกหัดท้ายบทซะทีเดียวค่ะ ในข้อสอบกลางภาคก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ เป็นข้อสอบแบบคู่ขนาน จะไม่ได้เหมือนอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้านักเรียนเข้าใจตัวนี้นักเรียนก็น่าจะนะคะ ที่จะทำ ข้อสอบกลางภาคได้ เริ่มกันเลยนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ ที่ครูจะเอามาออกข้อสอบ ในบทที่หนึ่งเนี่ยที่ครูจะเอามาออกข้อสอบหลักๆ จะไม่มี ไม่มีเรื่องของสเต็มนะคะ เพราะว่าไม่ได้สอนเนาะ ก็ข้ามไป เปิดไปที่แบบฝึกหัดท้ายบทเลยนะคะ ขออภัย ชนเอาชนกล้องนิดนึง โอเค นะคะ เนี่ย อันนี้นะคะจะสุ่มมาประมาณ สามสี่ ข้อไม่เกินนี้นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของครูจะปรับเป็นข้อสอบแบบกากบาทนะคะ มาดูกันว่าข้อนี้มันตอบว่าอะไรบ้างนะคะ อันนี้เขาให้เราเอาข้อความนะคะ ด้านหลังตัวอักษรกอไก่ถึงจอจานเนี่ยนะคะ มาจับคู่กับประโยคนะคะ ที่มันเป็นหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลข สิบสองนะคะ อ่ะกอไก่นะคะ เป็นเรื่องของกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ ขอไข่เป็นเรื่องของการสืบพันธุ์ คอควายเป็นเรื่องของการตอบสนองต่อสิ่งเร้า นะคะ โอเค แล้วก็งองูเป็นเรื่องของการควบคุมสมดุลสุดท้ายก็คือจอจานเป็นเรื่องของการจัดระบบภายในสิ่งมีชีวิตนะคะ จริงๆเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยมันอาจจะสัมพันธ์กับพวกนี้มากกว่าหนึ่งอย่างเช่น บางข้ออย่างเช่นสมมุตินะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยการสีปีกของจิ้งหรีดเพศผู้ อันนี้นะคะ มันจะสัมพันธ์กับเรื่องของการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตก็คือขอไข่ แล้วในขณะเดียวกันก็สัมพันธ์กับคอควาย เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า คือการสีปีกของจิ้งหรีดเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีถูกต้องไหมคะ คราวนี้มันคงไม่เกี้ยวพาราสีกับตัวผู้ด้วยกัน หรือสิ่งที่ไม่ใช่ นกตัวเมีย เออขออภัยจิ้งหรีดตัวเมียนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงถือเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างเฉพาะเจาะจงด้วย นะคะ เป็นต้น อย่างเช่นข้อสองนะคะ ลูกออสนะคะของกบมีลักษณะแตกต่างไปจากพ่อกับแม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ สืบพันธุ์และการเจริญเติบโตนะคะ ก็คือเนื่องจากว่ากบเนี่ยมันสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศนะคะอ๋อขออภัยประเด็นนี้เป็นเรื่องของการสืบพันธุ์แล้วก็เป็นเรื่องของการเนี้ยค่ะจัดระบบด้วยนะคะ จอจาน เพราะว่า อันเนี้ยคือในแต่ละช่วงวัยมันจะมีลักษณะที่ ที่เปลี่ยนไป ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นลูกออสของพ่อแม่ตัวไหนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือในช่วงแรกก็จะเป็นลูกออสก่อนต่อไปค่อยเป็นกบอะไรแบบเนี้ยนะคะคือมันจะมีความที่แน่นอน ตรงนี้ถือเป็นการจัดระบบ นะคะ อันนี้ตับอ่อนเป็นอวัยวะที่ทำงาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดระบบ นะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ แมวเลียอุ้งเท้าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ ก็คือถ้าอากาศร้อนเขาจะเลียอุ้งเท้า ในขณะเดียวกันเขาเลียเพื่อควบคุมอุณหภูมิในร่างกายก็ถือเป็นการควบคุมสมดุลด้วย นะคะ อ่า ข้อห้านะคะ ต้นข่ามีหน่องอกออกมาเจริญอยู่ด้านข้าง อันนี้เป็นเรื่องของการสืบพันธุ์ค่ะ ข้อหกการยกเท้าหนีทันทีเมื่อเหยียบของมีคม อันนี้ก็เป็นการ ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ไซเลมและโฟลเอมเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียง สารในพืชดอก อันนี้เป็นเรื่องของการจัดระบบนะคะ ก็คือหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงของส่วนต่างๆ ต่อไปข้อแปดค่ะ เสือวิ่งไล่ม้าลาย อันนี้เป็นเรื่องของการ อ่า เป็นเรื่องของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ และการที่เขาวิ่งไล่ก็เพราะว่าเขาต้องการจะกินม้าลายเป็นอาหารใช่ไหมคะ กินอาหารเพื่อเอาพลังงานไปใช้ในร่างกาย อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการ เมตาบอลิซึมค่ะ อะไรแบบนี้ ข้อเก้านะคะ การหดตัวของกล้ามเนื้อ การหดและคลายตัวของกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วนะคะทำให้เกิดอาการสั่นเมื่ออยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวเย็น อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการควบคุมสมดุลค่ะ มันหดและคลายเพื่อที่จะสร้างความร้อน นะคะ เพื่อให้ร่างกายเราทนกับอากาศหนาวได้ ข้อสิบ ตัวอ่อนแมลงนะคะ กินลูกอ๊อดลูกปลาเป็นอาหารนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ เอ่อเมตาบอลิซึมค่ะ มันมองไม่เห็นเลยเนาะเลยขึ้นไป เป็นเรื่องของกระบวนการเมตาบอลิซึม เป็นเรื่องของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยนะคะ ต่อไปแมวมีชีวิตอยู่ได้นานประมาณ ยี่สิบห้า ปี อันนี้เป็นเรื่องของอายุขัยค่ะ เป็นเรื่องของการเจริญเติบโต ต่อมาข้อสุดท้ายนักวิ่งมาราธอนควรดื่มน้ำเกลือและอันนี้เป็นเรื่องของการควบคุมสมดุลในร่างกายนั่นเองนะคะ ก็จะสุ่มมาโดนข้อไหนบ้างก็ไม่รู้เนาะ คราวนี้มาดู ข้อที่สองค่ะ นะคะ ในการศึกษาหยดน้ำแห่งหนึ่งนะคะ เขาพบว่า มี วัตถุทรงกลมนะคะ อยู่ในหยดน้ำนั้น พอเขาหยดเกลือหยดกรดลงไปข้างหยดน้ำที่ว่านั้นนะคะ พบว่าไอ้วัตถุนั้นเคลื่อนที่หนี นะคะ อะไรแบบนี้หรือเคลื่อนที่เข้าหากรดแอซิติกอะไรแบบนี้นะคะ เขาถามว่า เขาเรียกอะไรเหตุการณ์นี้นะคะ หรือว่าข้อค้นพบเนี่ยเป็นหลักฐาน ว่าวัตถุนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยสอดคล้องกับข้อใดนะคะคำตอบก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าคอควายค่ะ นี้ตอบคอควาย เพราะว่าการที่เราหยดเกลือลงไปเป็นการใส่สิ่งเร้าเข้าไปนะคะ แล้วการที่เขาเคลื่อนที่เข้าหาหรือเคลื่อนที่หนีเนี่ยถือเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้น ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ นักเรียนคนหนึ่งมีความคิดว่าการฉายรังสีทำให้ต้นส้มมีผลขนาดใหญ่ นะคะ จึงแบ่งส้มออกเป็นสองกลุ่ม แล้วก็ทำการปลูกนะคะ กลุ่มที่หนึ่งฉายรังสี กลุ่มที่สองไม่ฉายรังสี นะคะ จากนั้นก็ปลูกในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกัน แล้วก็เก็บผลส้มมาวัดขนาด นะคะปึ๊บเขาถามว่าตัวแปรต้น ตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมตามลำดับข้อใดถูกนะคะ ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เขาจงใจทำให้มันไม่เหมือนกัน สร้างสถานการณ์ให้มันไม่เหมือนกัน ก็คือการฉายรังสี เพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นไปได้คือคอควายกับงองู นะคะ คราวนี้ มาดู ตัวแปรต้นและตามด้วยตัวแปรตามใช่ไหมคะวรรคต่อมาต้องเป็นตัวแปรตาม ตัวแปรตามคือขนาดของผลส้ม ถูกไหมถูกนะคะ เพราะว่าเขาต้องการรู้ว่าขนาดของผลส้มมันจะเป็นยังไงเมื่อฉายรังสี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือตัวแปรตามถูกต้องแล้ว ส่วนตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่เขา ไม่ได้สนใจว่ามันจะมีผลยังไง เพราะฉะนั้นเขาต้องทำให้มันเท่ากัน นะคะ ตัวแปรควบคุม ในที่นี้ ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ต้นส้มที่ไม่ได้รับรังสี นะคะอ๋ออันนี้เขาหมายถึงควบคุมในกรณีที่ว่าเอาไว้เปรียบเทียบอะค่ะนักเรียนว่าถ้าไม่ได้รับรังสีจะเป็นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงง ส่วนข้อที่สี่ นะคะ ข้อใดทำให้ผลการทดลองน่าเชื่อถือน้อยลง นะคะข้อที่สี่คำตอบก็คือ เอ่อ จากเขาเอาเขาเอ่ยถึงวิธีการทดลองของข้อที่สามนะคะ อันนี้นะคะคำตอบก็คือ คอควายค่ะให้ต้นส้มกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองมีสายพันธุ์ต่างกันอันนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาต้องการเช็คแค่ว่ารังสีมีผลไหมเพราะฉะนั้นสายพันธุ์มันต้อง เหมือนกันในการทดลองทั้งสองกลุ่ม นะคะข้อที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องของไอชีวจริยธรรมค่ะอันนี้นักเรียนสามารถใช้ common sense ในการตอบได้คือถ้านักเรียนมี common sense แบบคนปกติทั่วไป รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดข้อนี้หนูจะตอบได้นะคะข้อนี้จะตอบได้เพราะนั้นครูจะไม่ขอพูดถึง อ่ะแล้วก็ ข้อที่หกนะคะข้อที่หกเนี่ยข้อที่ครูน่าจะเอามาออกข้อสอบคือข้อนี้ค่ะ ไหนเอ่ย อ่ะข้อที่แปด นะคะ ข้อที่แปดเขาบอกว่าออกแบบวิธีการตรวจสอบสมมติฐาน เป็นขั้นตอนที่สำคัญของกระบวนการอ๋อ ไม่ใช่ขออภัยค่ะไม่ใช่ข้อนี้ อืมเจอแล้วข้อที่สามค่ะข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าการตรวจสอบความถูกต้องของทฤษฎี นะคะเป็นขั้นตอนหนึ่งของวิธีการทางวิทยาศาสตร์จำตอนที่ครูสอนเรื่อง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะ อ่ามันไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องของทฤษฎีนะ มันมีแต่การตรวจสอบความถูกต้องหรือการตรวจสอบสมมติฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจึงเป็นข้อที่ผิด นะคะข้อที่ผิดเพราะว่ามันผิดตรงคำนี้ค่ะมันต้องเปลี่ยนจากทฤษฎีเป็นสมมติฐาน คราวนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสมมติฐานคือแนวคิดที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ อย่างเพียงพอค่ะเราเรียกว่าเป็นแนวคิดที่ดูมีเหตุผลแหละแต่ว่ายังไม่ได้รับการพิสูจน์มากนักอะไรประมาณนี้หรือยังไม่ได้รับการพิสูจน์เลย แต่ทฤษฎีนั้นเป็นแนวคิดเชิงเหตุผลที่ ก่อนหน้านี้มันเป็นสมมติฐานแล้วมันก็ผ่านการพิสูจน์มา หลายครั้งจนกระทั่งว่าพิสูจน์ยังไงมันก็ถูกเขาก็เลยตั้งให้มันเป็นทฤษฎีเพราะนั้นทฤษฎีก็คือ มันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์แล้วมันมันสามารถเอาไปใช้ได้เลย นะคะ ประมาณนี้แต่ว่าทฤษฎีก็วันดีคืนดีทฤษฎีอาจจะร่วงจากตำแหน่งก็ได้ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเจอหลักฐานที่มันมาหักล้างว่าเฮ้ยทฤษฎีนี้มันไม่ถูก ประมาณนี้ นะคะจบค่ะอันนี้